สวัสดีค่ะ หากทุกท่านเข้ามารับชม ฝากช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นสิริมงคล เปิดดวงเศรษฐี เปิดความมั่งมีสีสุขแก่ท่าน แล้วพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งมงคล กุศลส่งบุญ ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ด้วยเทอญก่อนที่จะไปรับฟัง โดยเฉพาะ 5 ราศีหมอช้างจัดอันดับดวงดีที่สุดประจำเดือนธันวาคม ปี 66 โดยหมอช้างทศพรศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดัง จัดอันดับ 5 ราศีดวงดี ประจำเดือนธันวาคมได้แก่ ราศีเมถุน 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ราศีตุล 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ราศีกัน 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ราศีกรกฎ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม นอกจากนี้ไฮไลท์ดวงชะตาในปี 67 ราศีเมษ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ต้นปีนาทีทองเรื่องงาน คิดจะทำอะไร ต้องรีบลงมือเป็นช่วงที่ดวงมีตัวช่วย ผลักดันสู่ความสำเร็จได้ดี การเงินโดยรวมมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าที่เคย ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เตรียมรับข่าวดี 12 ปี มาครั้งเดียว เป็นปีที่พบเจอการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จะเริ่มต้นในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ติดอันดับราศีมีดวงโชคลาภมากที่สุดในปี 67 ราศีเมถุน 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม เป็นปีที่การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ธุรกิจการค้าขายดีมีกำไร และจะนำมาซึ่งการหมุนเงินเยอะมาก ต้องใช้ความรู้ความสามารถ และบริหารจัดการอย่างละเอียดรอบคอบมากขึ้น 4 ราศีได้โชคจากสิ่งลึกลับ ฝันให้โชค รับทรัพย์ เงินก้อน ปลดหนี้ รวยรับสิ้นปี 66 โดย 4 ราศีต่อไปนี้กำลังมีดวง ได้โชคจากสิ่งลึกลับ แต่ ถ้าได้รับโชคมาแล้ว อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะ ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะโชคที่จะได้เป็นโชคดีสุดท้าย ของปีนี้เลยทีเดียว มีราศีอะไรบ้าง ไปฟังกันได้เลย 4 ราศีได้โชคจากสิ่งลึกลับ ฝันให้โชค รับทรัพย์ เงินก้อน ปลดหนี้ ได้แก่ ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ราศีที่สอง ราศีมีน 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ราศีที่สาม ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม และราศีที่สี่ ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม หากได้โชคมาแล้ว อย่าลืมไปทำบุญกันด้วย หนุ่มอ้างพิสูจน์มาแล้วอาจารย์ไพศาลแสนชัย ของจริงหรือของเก๊ ได้บทสรุปว่า นาทีนี้กลายเป็นคนที่ได้รับความสนใจในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว สำหรับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ผู้ที่ระบุว่า ตนคือหนุ่มทิพย์ที่ถูกเลือกจากสวรรค์ให้เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์และเทพ ผู้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับมนุษย์และวิญญาณได้ หลังจากได้ไปร่วมพูดคุย กับรายการของหนุ่มคงกระพัน พิธีกรชื่อดัง แต่ความจริงแล้วอาจารย์ไพศาลท่านนี้มีชื่อเสียงในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มายาวนานกว่า 40 ปีแล้ว ซึ่งเรื่องราวนิมิตของอาจารย์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาหลายเรื่อง เช่นเรื่องการเตือนสายการบิน เหล่าด้าแอร์ตกที่เคยเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเมื่อหลายปีก่อน แต่มีคนเชื่อถือย่อมมีเสียงนินทากลด่าจากผู้ที่มองว่าอาจารย์ก็แค่ 18 มงกุฎหลอกคน เห็นได้จากกระทู้พันทิปหนึ่งที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อปี 2556 อย่างไรก็ตาม ในกระทู้ดังกล่าวได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์เล่าว่า ตนเองเคยพิสูจน์มาแล้วว่าอาจารย์ไพศาลแสนชัยของจริงหรือของเก๊กันแน่ โดยคอมเมนต์ดังกล่าวได้เล่าว่า ผมแนะนำคนรู้จักรอบตัวไปพบคุณไพศาลมาแล้ว 185 คน มีคนที่ทำจบตามคำแนะนำทุกอย่าง 114 คน ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลย และป่วยหนักขึ้นจนเสียชีวิตไป 6 คน ทั้งหมดนี้เป็นมะเร็งขั้นที่ 4 แล้วตอนมาพบกันที่เหลือ 108 คน ทุเลาจากอาการป่วยแล้ว แต่มาเสียชีวิตในภายหลัง 6 คน ด้วยอาการป่วยที่ไม่เหมือนเดิม เช่น เดิมเป็นมะเร็งปิดหลอดอาหารไปเลย ต้องใส่อาหารทางสายยาง ที่ต่อเข้าไปที่กระเพาะโดยตรง แต่ทุเลาแล้วทานข้าวได้ดี เป็นปกติแล้ว มาเสียชีวิตเพราะสำลักเสลดใน 6 เดือนถัดมา เริ่มมาผมก็ไม่เชื่อ แต่เพราะไม่เชื่อจึงต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ปฏิเสธ พิสูจน์แล้วก็ได้ผลอย่างที่เล่าไป มีชื่อและที่อยู่เจ้ากรรมนายเวรผ่านตาผมไม่น้อยกว่า 500 คน ชื่อถูกต้องหมด ส่วนที่อยู่คลาดเคลื่อน 2 คน รายที่ 1 คลาดเคลื่อนที่เลขซอย จากที่ถูกคือซอย 34 กลายเป็นซอย 24 บ้านเลขที่ถูกต้อง 126/73 รายที่ 2 บ้านเลขที่คลาดเคลื่อนจากบ้านเลขที่จริง 336/3 คลาดเคลื่อนเป็น 366/3 มีคำถามเดียวคือ ถ้าปฏิเสธด้วยความแน่ใจ ระดับตัดสินฟันธง ถึงระดับระบุว่าหลอกลวง ใช้หลักฐานอะไรมาแน่ใจอย่างนั้น ได้พิสูจน์ทดลองแล้วหรือยัง แท้แน่ใจขนาดนั้น เหตุใดจึงไม่กล้าเปิดเผยตัวตน สำหรับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประวัติและที่มาที่ไปของตนกับรายการคุยคุยคน ของหนุ่มคงกระพันว่า ตนเป็นชาวจังหวัดลำพูน ได้รับฉายาจากโลกทิพย์ว่าล่าเมืองมนุษย์ และหนุ่มทิพย์ สาเหตุที่ได้รับชื่อนี้เป็นเพราะอาจารย์ไพศาลมีนิมิตมหัศจรรย์ มีสัมผัสที่ 6 อีกทั้งยังเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของเทวดาโลกตามหลักศาสนาพุทธ โดยบางส่วนเชื่อว่าอาจารย์ไพศาลมีหน้าที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ที่เกิดจากการกระทำหรือเวรกรรมในอดีต อาจารย์ไพศาลได้นิมิตมหัศจรรย์ หรือบ้างเรียกว่านิมิตพิศวงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 โดยเขาสามารถนิมิตถึงบุคคลได้ทุกอาชีพและทุกวงการ ในหนึ่งวันเขาจะนิมิตให้บุคคลประมาณ 3-4 รายเท่านั้น โดยทุกครั้งจะมีบุคคล2 คนพาไปในนิมิต ได้แก่พระภิกษุชรานามว่าครูบาคันธา คันธาโร และกษัตริย์โบราณ สมัยโยนกนครเชียงแสนนามว่า พญาพิงคราช โดยท่านทั้งสองได้พบกับอาจารย์ไพศาลเมื่อหลายปีที่แล้ว และตกลงรับมอบหมายภารกิจที่ก่อให้เกิดผลบุญอันยิ่งใหญ่ โดยให้อาจารย์ไพศาลทำหน้าที่ส่งสารของเมืองมนุษย์ โดยต้องนิมิตให้กับบุคคล 3-4 รายต่อวัน 105 ถึง 106 ต่อเดือน 1,130 รายต่อปี 6,500 รายต่อ 5 ปี และ 13,300 รายต่อ 10 ปี นอกจากนี้อาจารย์ไพศาลต้องรอพบปะเทพหรือวิญญาณต่างๆที่มาขอความช่วยเหลือในนิมิต โดยวิญญาณที่มาขอความช่วยเหลือจะระบุชื่อและนามสกุลพร้อมที่อยู่ แล้วแต่ว่าวิญญาณตนนั้นจะให้ข้อมูลใดบ้าง เพื่อให้อาจารย์ไพศาลสามารถช่วยเหลือได้ ในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูบาคันธา คันธาโร และพญาพิงคราชจะพาอาจารย์ไพศาลเข้าไป สู่มิติที่ห้า โดยจะได้พบกับครูบาอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้ว เช่น ครูบาศรีวิชัย ครูบาหลวงวัดฝายหิน ครูบาคำแสง หลวงพ่อคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่เทพโลกอุดร และอื่นๆ นับร้อยองค์ โดยให้ธรรมะแก่อาจารย์ไพศาลทุกครั้งที่ได้พบ โดยเรื่องที่อาจารย์ไพศาลได้รับมาถูกนำไปตีพิมพ์มากมายหลายเรื่อง อาทิ เรื่องเจ้าจามเทวี เรื่องพระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงราย เรื่องเวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่นิมิตแล้วแต่ยังไม่ถูกบันทึกและเผยแพร่อาทิ การสร้างหรือการก่อกำเนิดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ศึกบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี แม่นาคพระโขนงกรุงเทพมหานครเป็นต้น